สวัสดีค่ะแนะนำตู้บานเลื่อนหลายๆคนถามว่ามีตู้บานเลื่อนไหมมีนะคะตู้บานเลื่อนนี้วางปุ๊บนะคะจะประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บนะคะเวลาเปิดมาเนี่ยจะไม่เกะกะนะคะมีอยู่2ขนาดนะคะก็คือจะเป็นขนาดใหญ่เนี่ยราคา 9,900 บาทนะคะอีกขนาดหนึ่งลดลงมาหน่อยนะคะอยู่ที่ 5,900 บาทแล้วแต่ชอบนะคะแล้วแต่ขนาดของห้องนะคะเอา 9,900 ก่อนเนาะ 9,900 เนี่ยความสูงของเขาอยู่ที่2เมตร10เซนติเมตรท่านจะเห็นว่าความสูงมันต่างกันจาก 5,900 นะเห็นไหมราคาต่างกันความสูงต่างกันขนาดต่างกันนะคะแล้วก็ความอันนี้อยู่ที่2เมตร10เซนนะคะความสูงนะความกว้างของเขานะคะความกว้างของเขานะคะอยู่ที่นะคะ165เซนติเมตรนะคะ165เซนติเมตรและความลึกของเขาอยู่ที่60เซนติเมตรนะคะความลึกอยู่ที่60เซนติเมตรนะ ความสูงนะ 60เซนติเมตรนะคะเปิดออกมาค่ะบานเลื่อนค่ะด้านขวาถ้าเรามองเข้าไปด้านซ้ายมือนะคะก็จะเห็นว่ามีชั้นมีราวแขวนอย่างแข็งแรงนะคะลงมานี่จะเป็นชั้นวางอย่างนี้แล้วก็มีลิ้นชักออกมาซึ่งจะแขวนเป็นกางเกงพับอย่างนี้นะคะแขวนได้ข้างล่างนี้ค่ะเป็นช่องว่างอย่างนี้สามารถวางตะกร้าผ้าหรือผ้าพับอะไรต่างๆที่ท่านจะวางนะคะด้านขวามือนะด้านขวามือ ขวามือเหมือนกันนะคะยาวออกมา แต่ขวามือเนี่ยข้างล่างนะคะ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นลิ้นชักที่ล็อกได้ด้วยนะคะท่านเปิดจะเก็บของสำคัญสามารถล็อกในลิ้นชักอย่างนี้ได้นะคะเปิดออกมาค่ะเดี๋ยวต้องล็อกนะคะอันนี้ลิ้นชักล็อกไว้ค่ะเปิดมาเป็นบานเลื่อนอย่างดีนะไม่ใช่บานเลื่อนกองแกงนะบานเลื่อนอย่างดีนะคะนี่ชักออกมาลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะคะเนี่ยนะคะ3ชั้นแบบนี้นะคะสวยงามอันนี้มีหลายสีนะเดี๋ยวท่านทักเข้ามาสอบถามอันนี้ตู้ใหญ่เนี่ยอยู่ที่ราคา 9,900 บาทนะคะ 9,900 บาทมาดูตู้เล็กตู้เล็กนะคะตู้เล็กเนี่ยความสูงนะคะจะต่างกันนะคะความสูงอยู่ที่2เมตรนะคะ2เมตรความกว้างอยู่ที่นะคะความกว้างอยู่ที่120เซนติเมตรนะคะความลึกเท่ากันค่ะ60เซนติเมตรนะคะเดี๋ยวเปิดออกมาดูนะคะด้านขวามือเนาะด้านขวามือ จะมีชั้นที่จะเอาวางไว้เก็บเสื้อผ้าได้แล้วก็ไอ้ราวแขวนตรงเนี้ยราวแขวนที่จะไว้แขวนผ้านะคะแข็งแรงนะคะแข็งแรงนะแล้วก็ข้างล่างข้างในเนี้ยเก็บอย่างดี ด้านข้างอ่ะข้างนึงนะคะเหมือนกันอย่างกับฝั่งนู้นนะคะเป็นสามารถแขวนเสื้อผ้าตัวยาวได้ตัวสั้นได้หมดเลยอย่างนี้นะคะแบบนี้สะดวกมากในการแขวนเสื้อผ้านะคะทีนี้เรามาดูด้านหน้าบ้างนะคะด้านหน้าเนี่ยลิ้นชัก ท่านสามารถเก็บของในลิ้นชักแล้วก็ท่านก็จะล็อกได้นะคะเพราะว่าลิ้นชักที่เราเนี่ยสามารถที่จะล็อกได้แล้วก็เป็นบานเลื่อนอย่างดีนะคะเนี่ยชักลื่นปื้ดลื่นปื้ดแบบนี้นะบางเจ้าทำไม่ดีนะอันนี้บานเลื่อนอย่างดีแล้วก็ล็อกได้ทั้งสองอันนะคะ แบบนี้มีหลายสีนะแล้วก็เรียกว่าบานทึบนะมีหลายสี ขนาดต่างกันราคาต่างกันขนาดเล็กเนี่ยอยู่ 9,900ส่วนขนาดใหญ่นั้นอยู่ 9,900 แล้วแต่ชอบนะคะ สนใจทักเข้ามาสอบถามนะคะ เดี๋ยวจะไปจัดส่งให้นะคะ จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่รับมัดจำนะคะ ไปส่งแล้วค่อยเก็บเงินนะคะ สนใจทักเข้ามาติดต่อได้เลยค่ะ ในเพจ fernijer korat สั่งปุ๊บส่งปั๊บค่ะ